ซื้อของเล่นที่เซเว่น
จะมาทำเป็นอะไรคะ
ทำเป็นสร้อยคอกับแหวนแล้วก็กำไลแล้วก็ต่างหูค่ะ
อ่างั้นลองมาทำกันเลยดีกว่านะคะว่านิต้าร้อยยังไงดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่าดีค่ะงั้น Aneeta ทำให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
อืม
อืม อ๋อใช้คล้องแบบนั้นนะคะอ่ะค่ะทำเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆเขาก็อยากดูกันละว่านิต้าจะร้อยออกมาเป็นต่างหูหรือแหวนสร้อยคอสวยแค่ไหน
แต่หูต้องอยู่แค่นี้ค่ะ
อ๋อต้องอยู่แค่นี้โอเคอ่ะทำเลยค่ะ ทำเลยนะคะ อืม
ตกแต่งสีเหลือง
ใช่
สีชมพู
อือหือ
แล้วก็สีฟ้า
ใช่ โอ้ยอยากเห็นอยากเห็นจังเลยออกมาจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวนิต้าทำแล้วก็เดี๋ยวมาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพื่อนๆอยากเห็นจริงๆนะยิ้มยิ้มหน่อย <laughs> เอาเลยค่ะทำเลยค่ะเดี๋ยวนิต้าทำสร้อยคอต่อ
นี่ใส่ได้
ใช่ทำสร้อยคอต่อเลยทำสร้อยคอต่อเล
มันเล็กเกินไปต้องเอาอันใหญ่
ย ใช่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 อยากเห็นจริงๆเลยค่ะ
มันไม่ได้
ไปหาซื้อมาได้เลยนะคะนี่นะคะเยอะมากเลยค่ะ <laughs> แค่นี้ก็ให้เด็กๆทำกิจกรรมแล้วก็ ให้มีสมาธิได้นะคะ
สีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีชมพูสีเหลืองสี
ไม่ต้องไปไหน อืม
สีเลมโบ
โอเคงั้นทำเลยจ้าทำเลยจ้า ของไปเลยจ้างี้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 ต่อไปเลยต่อไปเลยให้มันเป็นเส้นยาวๆเส้นยาวๆมันเป็นแบบไหน
ยังสิ
เอิงเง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 ย <laughs> ลอยเข้าไปลอยเข้าไปลอยเข้าไป ลอยเข้าไปลอยเข้าไปลอยเข้าไป ฉันอยากจะเอามากินจริงเลยมันกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้มันเป็นของเล่นร้อยว่าได้
ใช่สีมันสวยหลอกล่อก็จริงแต่เราทานเข้าไปไม่ได้นะคะเด็ก
ใช่ เดี๋ยวมันตายปวดท้องด้วยนะ
ๆใช่ตายแล้วก็ปวดท้องด้วยว่ะ
<laughs>
วันนี้เป็นเจ้าแมวเหมียวคิตตี้แดงขาวเลยนะคะลูกสาวค่ะ ลอยเข้าไปลอยเข้าไปลอยเข้าไป สีมันเหมือนสลิ่มมากมันน่ากินมากเลยนี่
มัน
เอากิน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 
มัน
<laughs> กินได้ที่ไหนกินไม่ได้เขาห้ามกิน
อ่ะกิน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 
กินกินไม่ได้หรอกเขากินไม่ได้เขาห้ามกินว้ายทำเลยค่ะทำเลยค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะโอ้ยาวแล้วยาวแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่นิต้าใส่ดีกว่าว่ามันสำเร็จแล้วมันจะออกมาสวยไหม ใช่ไหมใช่ไหม ไหนดูซิโอ้โหสวยมากเลย นี่ทำออกมาได้แบบนี้เลยเหรอคะเนี่ย ว้าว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 มีต่างหูด้วยมีต่างหู มีสร้อยไหนแล้วมีอะไรอีกคะ มีข้อมือ โอ้โห มันทำได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ แล้วไหนละแหวน ไม่ใส่แหวนเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวจะโชว์เพื่อนๆเราเราจะลาไปแล้วนะคะ เราจะลากันไปแล้วนะคะ ใส่แหวนใส่แหวน อุตส่าห์ร้อยออกมา ใส่เลยค่ะ ใส่แหวนใส่แหวนโชว์เพื่อนๆหน่อย เฮ้ย นี่มันแหวนไหน ว้าว ใส่แหวนใส่ต่างหู ไปค่ะ ลาเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะด้วย
ยสวัสดีค่ะ
ค่ะ เนี่ยมาทำกันได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ กับของเซเว่น <laughs> อยู่บ้านทำได้ง่ายมากไปแล้
บ๊ายบา
ว ไว้มาติดตาม
ย
Aneeta ใหม่ได้นะคะ
โอ้ดู
สวยมากดูสิคะ โชว์โชว์ผลงาน ใส่สร้อยคอแล้วก็กำไรแหวน บายบาย